หลายคนอาจสงสัยว่า บุญซื้อได้จริงหรือ คำตอบคือ ไม่ใช่การซื้อขายเหมือนสินค้าทั่วไป แต่คือการสร้างเหตุแห่งบุญด้วยการแลกเปลี่ยนบางสิ่งที่เรามีอยู่ ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์ เวลา กำลัง หรือจิตใจ แล้วเปลี่ยนสิ่งเหล่านั้นให้เกิดประโยชน์แก่ตนเองและผู้อื่น อันเป็นการซื้อโอกาสแห่งบุญให้เกิดขึ้นในชีวิต สวัสดีครับ ช่องแสงสุขวันนี้ขอเสนอตอน วิธีซื้อบุญครับ เวลา เงิน และสุขภาพคือ 3 สิ่งสำคัญของชีวิต ในทุกช่วงเวลาของชีวิต ไม่ว่าใครจะเกิดมาในฐานะใด ต่างก็มีสิ่งหนึ่งที่ต้องการเหมือนกัน คือการมีชีวิตที่สมดุลและมีความสุข หากมองให้ลึกลงไปแล้ว สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับเราทุกคนมีอยู่ 3 ประการ ได้แก่ เวลา เงิน และสุขภาพ ทั้ง 3 สิ่งนี้เปรียบเสมือนเสาหลักที่ค้ำจุนชีวิต หากขาดไปเพียงอย่างเดียว ก็อาจทำให้ชีวิตไม่สมบูรณ์ทำให้หลายคนรวมทั้งตัวกระผม คิดว่าบุญคือสิ่งสำคัญ เพื่อให้เกิดให้มีเวลา เงินและสุขภาพที่ดี วิธีการซื้อบุญจึงเป็นการดักความคิดของคนทั่วไป แต่เชื่อสิครับ มันสามารถทำให้เกิดขึ้นได้จริง ได้บุญจริงๆ จริงๆ นะครับ
วิธีซื้อบุญ กรณีที่ 1 การซื้อบุญด้วยทรัพย์ ตามความหมายที่แท้จริง ไม่ได้หมายถึงเอาเงินไปแลกบุญ แบบซื้อขาย แต่คือการเปลี่ยนทรัพย์ให้กลายเป็นเหตุแห่งความดี ผ่านการให้ทานที่มีเจตนาบริสุทธิ์ และเกิดประโยชน์แท้จริงกับผู้รับและสังคม ยิ่งเจตนาดี การใช้ทรัพย์ถูกที่ ผู้รับได้ประโยชน์จริง ยิ่งได้บุญเต็ม บุญที่แท้จริง หลัก 3 ข้อในการซื้อบุญด้วยทรัพย์ ให้ได้บุญเต็ม ให้ได้บุญจริง คือดูที่เจตนา คือตั้งใจให้เพื่อเกื้อกูล ไม่หวังโอ้อวด หรือหวังผลลาภลอย ดูความถูกต้อง คือเงินมาจากอาชีพสุจริต และใช้ไปในสิ่งที่ไม่เบียดเบียน ดูประโยชน์โดยแท้ คือเงินถึงความจำเป็นจริงของผู้รับ เกิดผลดีวัดได้ หากการซื้อบุญด้วยทรัพย์ พร้อมทั้ง 3 ข้อนี้ การให้ด้วยทรัพย์จึงมีน้ำหนัก และได้บุญโดยแท้จริง การใช้ทรัพย์ ซื้อบุญก็มีหลายวิธีการ อาทิเช่น หากในรูปแบบสายศาสนา การใช้ทรัพย์ซื้อบุญก็อยู่ในรูปแบบการถวายสังฆทาน อุปถัมภ์วัด ถวายปัจจัยสี่ จีวร อาหารยาที่อยู่อาศัย การบูรณะศาสนสถาน คือเลือกงานซ่อมแซมที่จำเป็นจริง หรืออาจจะในรูปแบบของธรรมทาน คือสนับสนุนสื่อธรรมะ การศึกษาปฏิบัติธรรม เป็นต้น หรือหากในสายกตัญญูครอบครัว การดูแลพ่อแม่ผู้มีพระคุณ อาจจะเป็นค่ารักษา ค่าใช้จ่ายจำเป็น สิ่งเหล่านี้ถือเป็นนาบุญชั้นยอด หรือบางครั้งอาจจะให้ในรูปการให้ทุนการศึกษาให้ลูกหลาน หรือญาติที่ขาดโอกาส และในสายสาธารณประโยชน์ ให้ได้หลายรูปแบบ อาทิเช่น บริจาคให้โรงพยาบาล เพื่อตั้งทุนรักษาผู้ป่วยยากไร้ การให้การศึกษา เช่น การให้ทุนเด็กขาดโอกาส ช่วยเรื่องอุปกรณ์เรียน หรือในยามที่มีภัยพิบัติ เช่น ช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วม ไฟไหม้เป็นต้น และในสายพัฒนาที่ยั่งยืน ในเรื่องทุนอาชีพ ช่วยเรื่องเครื่องมือทำกิน ช่วยเรื่องให้ความรู้ สนับสนุนวิสาหกิจชุมชน กลุ่มตลาดคุณธรรม ช่วยซื้อสินค้าดี มีความยั่งยืน
วิธีซื้อบุญกรณีที่ 2 ซื้อบุญด้วยแรงกาย คือการเปลี่ยนพลังงาน เวลา และความเหนื่อยให้เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นและส่วนรวม โดยมีเจตนาบริสุทธิ์คือเมตตา ความพากเพียรคือวิริยะ และความอดทนคือขันติเป็นหัวใจ ความดีจึงเกิดทั้งนอกกาย สภาพแวดล้อมดีขึ้น ช่วยคนได้จริง และในกาย คือใจ มีอ่อนโยน ปล่อยอัตตา ฝึกสติ หากการปฏิบัติชอบด้วยเจตนาทั้ง 3 นี้ คือ 1. ถูกเจตนาช่วยด้วยเมตตา ไม่โอ้อวด 2. ถูกที่เลือกงานที่จำเป็นจริง 3. ถูกวิธี ปลอดภัย เป็นระบบ เคารพผู้รับ สรุปโดยง่าย คือการซื้อบุญด้วยแรงกายนั้น เป็นการลงทุนเหงื่อ ให้กลายเป็นความสุขและศรัทธาที่จับต้องได้ ทำแบบมีระบบ ปลอดภัย เคารพผู้รับ และทำสม่ำเสมอ คุณจะพบว่าพื้นที่รอบตัวสะอาดขึ้น เมืองน่าอยู่ขึ้น ความสัมพันธ์อบอุ่นขึ้น และใจเรานุ่มนวลขึ้นอย่างเห็นได้ชัด หากว่าเราจะอุทิศแรงกายให้เป็นประโยชน์ต่อสาธารณกุศลแล้ว ก่อนลงมือจะกระทำให้อธิษฐานว่า ขอกุศลจากแรงกายในวันนี้ เกื้อกูลตน ครอบครัว ชุมชน สรรพสัตว์ และผู้มีพระคุณทุกท่าน ให้ถึงความสุขและปัญญาที่งอกงาม สาธุ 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 ด้วยนะครับ วิธีซื้อบุญกรณีที่ 3 ซื้อบุญด้วยเวลา การซื้อบุญด้วยเวลานั้น ไม่ใช่การเอาเวลามาแลกบุญแบบธุรกรรม แต่คือการเปลี่ยนช่วงชีวิตที่มีจำกัด ให้กลายเป็นเหตุแห่งความดี ผ่าน3แกนหลัก คือ 1. คือการภาวนา นั่งสมาธิเจริญสติ เพื่อชำระใจ 2. การกตัญญู เมตตาให้เวลาแก่พ่อแม่ ผู้สูงวัย ผู้ป่วย 3. การศึกษาธรรม การฟังธรรม อ่านธรรมะ แล้วนำไปใช้ในชีวิตจริง หลักการซื้อบุญด้วยเวลานั้น ต้องประกอบไปด้วยเจตนาดี คือการตั้งใจดี ร่วมด้วยความสม่ำเสมอ คือการได้ทำบ่อยๆ และต้องมีคุณภาพความใส่ใจ ทำด้วยสติ ผลจึงเป็นที่บุญงอกงาม เมื่อได้กระทำภาวนาซื้อบุญแล้ว ให้แสดงเจตนาเมตตาภาวนาด้วยการระลึกถึงตน ถึงผู้อื่น แล้วกล่าวในใจว่า ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข ปราศจากทุกข์ ปราศจากอันตราย มีเมตตาต่อตนเอง ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย จงเป็นสุข เป็นสุขเถิด สาธุ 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 ด้วยนะครับ เวลาคือทรัพย์ที่เท่าเทียมกันที่สุด ทุกคนเราก็มีเวลาวันละ 24 ชั่วโมงเท่ากัน เมื่อเราแบ่งมาภาวนากตัญญู และศึกษาธรรมอย่างสม่ำเสมอ เวลาเหล่านั้นจะถูกแปรรูปเป็นบุญ ที่ทำให้ใจใส ใจสบาย เบาใจ อ่อนโยน และฉลาดรัก ทั้งต่อตนเองและผู้อื่นด้วย วิธีซื้อบุญ กรณีที่ 4 การซื้อบุญด้วยคำพูด บุญด้วยคำพูด คือการเปลี่ยนเสียงจากใจให้เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นและสังคม ผ่านเจตนาเมตตา ความจริง และกาลเทศะ หรือที่เราเรียกกันติดปากคือ สัมมาวาจา การพูดถูกตรงทาง คือ 1. การพูดความจริง ไม่โกหก ไม่บิดเบือน ไม่เติมแต่ง 2. พูดประสาน ไม่พูดยุแยก แต่พูดเพื่อสร้างความสามัคคี 3. พูดจาอ่อนโยน ไม่หยาบคาย ไม่ประชดประชัน เสียดสี เมื่อคำพูดเรามีประโยชน์และถูกกาลเทศะ พูดเพื่อเกื้อกูลในเวลาที่เหมาะ เหตุการณ์พูดจาที่ประกอบด้วยเหตุ3ประการนี้ คือพิจารณาก่อนพูดว่า จริงไหม จำเป็นไหม เมตตาไหม
เพื่อให้การซื้อบุญด้วยคำพูดเกิดเป็นบุญจริง บุญที่เกิดความจริง บุญที่เกิดขึ้นด้วยคำพูด คำพูดคือสะพานจากใจเราไปสู่ใจคนอื่น เมื่อเราพูดจริง อ่อนโยน เกื้อกูล และถูกเวลา เรากำลังซื้อโอกาสแห่งบุญให้เกิดขึ้นเดี๋ยวนั้น ทั้งในใจเรา คนตรงหน้า และบรรยากาศรอบตัว วิธีซื้อบุญกรณีที่ 5 คือการซื้อบุญด้วยจิตใจ บุญด้วยจิตใจ คือการปรับทิศทางหัวใจ ให้เป็นเมตตา ให้อภัย และเกื้อกูล เมื่อใจถูกต้อง การกระทำเล็กๆ ก็กลายเป็นบุญใหญ่ได้ทันที ซื้อบุญด้วยจิตใจ ต้องเป็นเจตนาเมตตา มีสติรู้เท่าทัน และมีความสม่ำเสมอ ทำให้เกิดใจเบา บุญหนา ทำจิตใจให้มีเจตนาเมตตา ให้กลายเป็นปกติสำหรับเรา การซื้อบุญด้วยจิตใจ กล่าวง่ายๆ คือการวางใจให้เป็นทาน อาจจะเป็นการให้อโหสิกรรม วางบัญชีหนี้ทางใจ เลิกจองเวร เลิกทวงความผิด แต่ไม่ใช่การปัดความจริง เป็นการยอมความจริง ปล่อยวาง รู้จักให้อภัย เท่ากับลดโทษในใจ คืนอิสรภาพให้เราก่อน แล้วค่อยเลือกว่าจะคืนดี เว้นระยะ หรือตัดขาดตามเหตุผลและความปลอดภัย จิตใจดีคือบุญ คำกล่าวให้เกิดบุญ หรือคำกล่าวให้อโหสิกรรม วันนี้ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมต่อ หากท่านล่วงเกินข้าพเจ้า ข้าพเจ้ายกโทษวางใจ ไม่จองเวร หากข้าพเจ้าล่วงเกินท่าน ไม่ว่าด้วยกายวาจาใจ ขอท่านเมตตาอโหสิกรรมด้วยเถิด นับจากนี้ขอให้ต่างฝ่ายเรียนรู้ เติบโต และพ้นทุกข์ตามวิถีของตน เมื่อเรามีใจให้อโหสิกรรมแล้ว ก็ควรแผ่เมตตาด้วย บทภาวนาแผ่เมตตา สัพเพสัตตา อเวราโหนตุ อัพยาปัชฌาโหนตุ อนีฆาโหนตุ สุขีอัตตานัง ปริหรันตุ ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย เป็นผู้ไม่มีเวร ไม่มีภัย ไม่มีความคับแค้น และรักษาตนให้อยู่เป็นสุข สาธุ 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 ซื้อบุญด้วยจิตใจ คือการหันหัวใจไปทางเมตตา ให้อภัย และเกื้อกูล เมื่อใจถูกทิศ การกระทำเล็กน้อย ก็มีอานิสงส์ใหญ่ได้ ทำสม่ำเสมอในชีวิตประจำวัน ใจเราจะเบา ความสัมพันธ์จะดี เมตตาจะไหลมา และคุณจะพบว่าความสุขที่เรียบง่าย มันอยู่ใกล้กว่าที่คิด มันอยู่รอบๆตัวเรา บุญไม่ได้อยู่ไกลตัวเรา ไม่จำเป็นต้องรอวันพระ หรือไปวัดใหญ่โต แต่สามารถสร้างบุญได้ทุกวัน ทุกเวลา จากสิ่งรอบตัวเรา แค่เปลี่ยนทรัพย์ เวลา แรงกาย คำพูด และจิตใจ ให้เป็นประโยชน์กับผู้อื่น บุญก็จะเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องและย้อนกลับ มาเติมเต็มหัวใจให้กับตัวเราเอง บทภาวนา วิธีซื้อบุญ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าพเจ้าขอตั้งจิตเป็นกุศล ขออุทิศทรัพย์ เวลา แรงกาย คำพูด และจิตใจ ให้เป็นเครื่องซื้อบุญในวันนี้ ด้วยทรัพย์ ขอให้ทรัพย์สินที่ได้มาโดยสุจริต กลายเป็นประโยชน์แก่ผู้ยากไร้ วัดวา โรงพยาบาล และสาธารณกุศล เป็นเหตุให้เกิดบุญกุศลไพบูลย์ ด้วยแรงกาย ขอให้แรงที่ได้ลงมือทำ ไม่ว่ากวาดลานวัด ช่วยงานสังคม ดูแลครอบครัว กลายเป็นพลังแห่งบุญ เกื้อกูลโลกและใจตน ด้วยเวลา ขอให้เวลาที่สละนั่งสมาธิ เจริญสติ หรือการใช้เวลาเยี่ยมพ่อแม่ ผู้สูงอายุ ผู้เจ็บป่วย กลายเป็นบุญที่ทำให้ใจสงบ และเต็มไปด้วยเมตตา ด้วยคำพูด ขอให้ถ้อยคำที่ออกจากปากวันนี้ เป็นถ้อยคำสุภาพอ่อนโยน ให้กำลังใจ ไม่โกหก ไม่ใส่ร้าย แต่เกื้อกูลและเชื่อมใจผู้คน เป็นบุญแห่งวาจาที่บริสุทธิ์ ด้วยจิตใจ ขอให้ใจนี้เปี่ยมด้วยเมตตา ให้อภัย อโหสิกรรม มีความกรุณาต่อสัตว์ทั้งหลาย ไม่เบียดเบียน แผ่เมตตาออกไปไกลให้สรรพสัตว์ทั้งหลายเป็นสุข ด้วยบุญทั้งหมดเหล่านี้ ข้าพเจ้าขออุทิศแด่พ่อแม่ ครูบาอาจารย์ ญาติมิตร และสรรพสัตว์ ขอให้ทุกดวงจิตได้รับความสุข ความสว่าง และพ้นจากความทุกข์ทั้งปวง สาธุ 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 ข้าพเจ้าขอตั้งจิตเป็นกุศล ขออุทิศทรัพย์ เวลา แรงกาย คำพูด และจิตใจ ให้เป็นเครื่องซื้อบุญในวันนี้ ด้วยทรัพย์ ขอให้ทรัพย์สินที่ได้มาโดยสุจริต กลายเป็นประโยชน์แก่ผู้ยากไร้ วัดวา โรงพยาบาล และสาธารณกุศล เป็นเหตุให้เกิดบุญกุศลไพบูลย์ ด้วยแรงกาย ขอให้แรงที่ได้ลงมือทำ ไม่ว่ากวาดลานวัด ช่วยงานสังคม ดูแลครอบครัว กลายเป็นพลังแห่งบุญ เกื้อกูลโลกและใจตน ด้วยเวลา ขอให้เวลาที่สละนั่งสมาธิ เจริญสติ หรือการใช้เวลาเยี่ยมพ่อแม่ ผู้สูงอายุ ผู้เจ็บป่วย กลายเป็นบุญที่ทำให้ใจสงบ และเต็มไปด้วยเมตตา ด้วยคำพูด ขอให้ถ้อยคำที่ออกจากปากวันนี้ เป็นถ้อยคำสุภาพอ่อนโยน ให้กำลังใจ ไม่โกหก ไม่ใส่ร้าย แต่เกื้อกูลและเชื่อมใจผู้คน เป็นบุญแห่งวาจาที่บริสุทธิ์ ด้วยจิตใจ ขอให้ใจนี้เปี่ยมด้วยเมตตา ให้อภัย อโหสิกรรม มีความกรุณาต่อสัตว์ทั้งหลาย ไม่เบียดเบียน แผ่เมตตาออกไปไกลให้สรรพสัตว์ทั้งหลายเป็นสุข ด้วยบุญทั้งหมดเหล่านี้ ข้าพเจ้าขออุทิศแด่พ่อแม่ ครูบาอาจารย์ ญาติมิตร และสรรพสัตว์ ขอให้ทุกดวงจิตได้รับความสุข ความสว่าง และพ้นจากความทุกข์ทั้งปวง สาธุ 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 ข้าพเจ้าขอตั้งจิตเป็นกุศล ขออุทิศทรัพย์ เวลา แรงกาย คำพูด และจิตใจ ให้เป็นเครื่องซื้อบุญในวันนี้ ด้วยทรัพย์ ขอให้ทรัพย์สินที่ได้มาโดยสุจริต กลายเป็นประโยชน์แก่ผู้ยากไร้ วัดวา โรงพยาบาล และสาธารณกุศล เป็นเหตุให้เกิดบุญกุศลไพบูลย์ ด้วยแรงกาย ขอให้แรงที่ได้ลงมือทำ ไม่ว่ากวาดลานวัด ช่วยงานสังคม ดูแลครอบครัว กลายเป็นพลังแห่งบุญ เกื้อกูลโลกและใจตน ด้วยเวลา ขอให้เวลาที่สละนั่งสมาธิ เจริญสติ หรือการใช้เวลาเยี่ยมพ่อแม่ ผู้สูงอายุ ผู้เจ็บป่วย กลายเป็นบุญที่ทำให้ใจสงบและเต็มไปด้วยเมตตา ด้วยคำพูด ขอให้ถ้อยคำที่ออกจากปากวันนี้ เป็นถ้อยคำสุภาพอ่อนโยน ให้กำลังใจ ไม่โกหก ไม่ใส่ร้าย แต่เกื้อกูลและเชื่อมใจผู้คน เป็นบุญแห่งวาจาที่บริสุทธิ์ ด้วยจิตใจ ขอให้ใจนี้เปี่ยมด้วยเมตตา ให้อภัย อโหสิกรรม มีความกรุณาต่อสัตว์ทั้งหลาย ไม่เบียดเบียน แผ่เมตตาออกไปไกลให้สรรพสัตว์ทั้งหลายเป็นสุข ด้วยบุญทั้งหมดเหล่านี้ ข้าพเจ้าขออุทิศแด่พ่อแม่ ครูบาอาจารย์ ญาติมิตร และสรรพสัตว์ ขอให้ทุกดวงจิตได้รับความสุข ความสว่าง และพ้นจากความทุกข์ทั้งปวง สาธุ สาธุ สาธุ